สวัสดีครับพบกับ TOYSMON อีกเช่นเคยนะครับ ในวันที่ 17 นะครับผมเดือน 2 เนี่ยได้มีไลฟ์สดนะครับทาง Bandai Spirit นะครับเป็นรายการ P บันแลบนะครับซึ่งได้มีการเปิดตัว SH Figuarts Kamen Rider ก็จะประกอบด้วย SH Figuarts Kamen Rider Revice นะครับ and Vice ก็ให้เห็น detail ต่างๆนะครับรวมถึง Art Box ของเขานะครับแล้วก็ Kamen Rider Evil แล้วก็เปิดตัวไรเดอร์ปริศนาอีก 2 ตัวนะครับ ซึ่งจะมาในเร็วๆนี้ และนี่นะครับก็คือประเด็นที่เราจะมาพูดกันกับไรเดอร์ทั้ง 2 ตัวที่เป็นไรเดอร์ปริศนาและเปิดตัวขายในตอนนี้แล้วนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปพูดถึง 2 ตัวปริศนานะเรามาพูดถึงตัวนี้กันก่อนนะครับ SH Figuarts Kamen Rider Evil นะฮะ Bat Genome นะครับ แล้วก็ Jackal Genome นะครับ ซึ่งเป็น 2 ร่างใน 1 กล่องนะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนหัวแล้วก็เปลี่ยนตรงเกราะหน้าอกได้นั่นเองนะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมมองว่าเป็นไรเดอร์พระรองก็เป็นน้องของตัวเอกเนาะถือว่าคุ้มมากๆนะครับ แล้วก็มี White Stamp แถมมาให้อีกนะฮะรวมถึงอาวุธโอสุโทเดรุ Hammer 50 ซึ่งเป็นอาวุธที่เอาไว้ประกอบกับโออินบัสเตอร์ฮะแต่ว่านี้มาในรูปแบบของค้อนไม่แน่ใจว่ามันจะ อ๋อ มันไม่สามารถเอามาทำประกบกับ โออินบัสเตอร์ที่ทำให้เป็นดาบของที่ Revice ใช้ได้นะ อันนี้นะฮะ แต่บอกเลยว่าซีรีส์ของ Revice อ่ะมันจะมีของแถมเยอะมากๆนะฮะ ยกเว้นตัวหลักอย่าง Rex Genome นะครับ อันนั้นคือมากับตัวเปล่าๆเลยของก็จะไปอยู่กับตัว Vice นะฮะ หรือ Kamen Rider Vice เป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็แน่นอนฮะ ผมก็ได้จัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไรเดอร์ที่แว็บแรกมองเนี่ยคือตัวอะไรวะนะฮะ พอมาเป็น figure แล้วก็ได้มาเห็นในซีรีส์ถือว่าเป็นไรเดอร์อีกตัวหนึ่งที่ผมว่าค่อนข้างจะโอเคฮะ แล้วยิ่งมองมันยิ่งเท่จริงๆนะตัวนี้นะฮะ ดูไปเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่าเท่แล้วนะฮะ ก็เลยโดนไป 1 ตัวนะครับสำหรับตัวนี้ในส่วนของ Rex Genome ก็เดี๋ยวใกล้จะมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในรีวิวกันเลยดีกว่าเนาะในส่วนของตัว Revice ร่างหลักนะครับ โอเคครับ แล้วก็ได้มีภาพปริศนาก็คือในซีรีส์ Kamen Rider Revice ตัวต่อไปที่จะออกคือตัวอะไร แน่นอนว่าทุกคนก็คาดเดาไว้เป็น Kamen Rider Demon นะครับ Spider Genome นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าสวยนะฮะ และยิ่งกระแสตอนนี้มันมี Spider-Man Fever อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งมันยังไม่หายไป ผมก็ว่าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น Spider-Man ทางฝั่งญี่ปุ่นนะฮะ อันนี้คิดเองนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครไม่มีตัวนี้เนี่ยถือว่าพลาดมากๆเลยนะฮะ แล้วก็ได้เปิด pre เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาทบทวนตัว SH Figuarts Kamen Rider Demon Spider Genome กันดีกว่านะครับ ซึ่งของจะออกวางตลาดในเดือน 7 นะครับผมในราคา 7,700 เยนนะครับ แน่นอนเลยว่าของที่มากับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวหลักนะฮะ ก็คือตัวของตัว Demon นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับอาวุธที่เอาไว้เล่นกับตัว Revice ได้อีกแล้วนะครับ นั่นก็คือ Gundephone 50 นะครับ ซึ่งจะเป็น คล้ายๆกับโทรศัพท์นะฮะแล้วก็ Eagle White Stamp นะครับมากับตัวนี้ ภาคนี้คือมันของพ่วงมาเยอะมากๆเลยนะฮะเหมือนกับการตลาดเขาคือจะพ่วงคือคุณต้องซื้ออะตัวเนี้ยเพื่อจะเอาไปเล่นพ็อปต่างๆเอาไว้เล่นกับตัวหลักนะฮะแล้วก็สลับกันใช้กันแบบสนุกสนานกันเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าทั้งภาพโปรโมททั้งอะไรน่าสนใจมากๆฮะแล้วก็ที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือมันจะมีภาพโปรโมทอยู่ภาพหนึ่งฮะที่มันจะมีเหมือนไฟ LED แต่จริงๆเขาคงไม่ได้ใส่มาหรอกครับแต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเล่นกับ backlight แล้วมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ว่าการลงสีของเขาเนี่ยมันจะเห็นตา spider รอบหัวของเขาอะครับตาของตัวแมงมุมน่าสนใจมากๆนะฮะสำหรับภาพนี้แล้วก็รวมถึง driver ภาคเนี่ยตั้งแต่ตัว Revice มาถึงตัว Spider เลยเนี่ย detail เก็บออกมาได้โอเคมากๆฮะแล้วก็ด้านข้างนะครับ White Stamp Holder ของเขาเนี่ยก็ยังสามารถใส่กับ White Stamp ได้อีก ดีนะรวมถึงเนี่ย detail อ่ะของตัว driver ของเขาเนี่ยเก็บมาดีแล้วตัว Revice ก็ดีอีกเช่นกันนะครับสามารถลูกเล่นแบบบิดได้เหมือนในของเล่น DX อ่ะ ผมชอบ detail ของตัวนี้มากๆนะฮะพูดเลยว่าโดนอีกหนึ่งตัวนะครับบอกแล้วว่าคลิปนี้คือคลิปป้ายยาอีกหนึ่งคลิปเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับไรเดอร์ปริศนาตัวที่1แล้วก็ตัวที่2นะครับบอกเลยว่ารอคอยมานานมากๆนะฮะหลายปีมากๆและเขาก็มาสักทีนะครับกับ Kamen Rider Build Genius นะครับซึ่งเป็นร่างฉลาดของเขานะครับออกมาแบบ ออกมาสักทีอ่ะคือสำหรับผมในความคิดส่วนตัวนะผมว่าตัว Build Genius มันคือตัวจบในซีรีส์โดยแท้จริงนะฮะแต่ว่าถามว่าโดนไหมผมขอคิดดูก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่ามันมาในเดือน 7 เลยเดือน 7 เนี่ยเราจะต้องเสียเงินกับลุงแมน 2.0 1 แล้วนะฮะแล้วก็ยังจะมีเจ้าเนี่ยฮะล่าสุดตัว Spider อีกอะนะครับแล้วถ้ารวม Build Genius ไปด้วยเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าการเงินผมเริ่มจะขัดข้องแล้ว <laughs> เพราะว่าเราไม่สามารถจะจ่ายในทีเดียวได้นะฮะอันนี้ส่วนตัวนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมนะฮะหรือว่าท่านผู้ดูเนี่ยมีกำลังที่จะสู้ผมก็แนะนำนะแล้วส่วนใน Build Genius อ่ะผมมีความรู้สึกว่ามันรอคอยมานานจนหมด feel ไปแล้วอ่ะก็เลยไม่คิดว่าจะโดนแต่ก็ไม่แน่ฮะอาจจะมีมาในช่องนะครับแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันก็ได้นะครับสำหรับ SH Figuarts Kamen Rider Build Genius Form เนี่ยมันจะมีกิมมิคนิดนึงนะฮะถ้าเกิด retweet ครบ 6,000 เนี่ยก็จะได้ไอเทมสุดแจ่มนะฮะนั่นก็คือ Hazard Trigger มาเล่นกับตัว Build Genius ด้วยนะฮะเพราะว่าในซีรีส์เนี่ยเขาได้มีการใช้ในการ Power Up นะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงร่างอะไรใดๆนะครับก็ยังคงเป็น Build Genius เหมือนเดิมนะในงานของ P b u n Lab เนี่ยได้มี Pop Show นะฮะก็คือ Pop ด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีการแปลงร่างเป็น Pop เปลี่ยนร่างเป็น Build Genius นะครับแต่ถามว่าในความรู้สึกผมเนี่ยเขาจะแถมมากับกล่องกล่องนี้ไหมในราคานี้ผมลืมบอกไปนะครับ Kamen Rider Build Genius Form นะครับของจะออกมาในเดือน 7 อีกเช่นกันนะครับชนเลยนะฮะในราคา 5,900 เยน บอกเลยว่าพอๆกับคิบะเอ็มเพลเลอร์เลย แล้วก็คิบะเอ็มเพลเลอร์ในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างราคาจะยังได้เห็นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบนั้นไหมนะฮะ เดี๋ยวรอเดือน 7 แล้วเราจะมาลุ้นกันนะครับ ก็คือเขาจะมีพ็อปมาให้แต่ว่า Figuarts ไม่เคยเห็นว่าเขาจะแถมอันนี้มาให้นะ อันนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกทีในวันที่ใกล้จะออกว่าเขาจะเผยว่าเขาแถมหรือเปล่าเนาะอันนี้นะฮะราคาค่อนข้างจะเอาเรื่องนะฮะสำหรับ Build Genius Form แน่นอนว่าภาพโปรโมทเนี่ยก็มีอาวุธมาให้นะครับแต่ว่ากล่องจริงก็น่าจะมีมาให้แหละนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าเกิดไม่มีมันก็คงจะแห้งๆหน่อยนะสำหรับร่างสุดยอดนะครับการดีไซน์จะลงส่วนเป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีอมเงินนะฮะสีเงินสีเทาเนี่ยฮะมันจะเป็น metallic นะฮะในภาพโปรโมทนะแต่ว่าของจริงก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีเพราะว่าภาพที่เขาโปรโมทออกมากับ แสงที่เขาทำการไลฟ์สดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะการถ่าย product ของเขาเนี่ยมันจะมีการจัดแสงจัดไฟอย่างเต็มที่แล้วก็ในรายการไลฟ์สดเนี่ยสังเกตได้ว่าผิวของคนที่ไลฟ์สดกับตัว figure มันค่อนข้างจะ plain ไปในทางเดียวกันมันจะสีซีดนะฮะดังนั้นเนี่ยเราอาจจะวัดไม่ได้สำหรับการไลฟ์สดนะฮะค่าแสงของ white balance กล้องของเขาอีกอะไรเงี้ยฮะเดี๋ยวเรามารอดู Final Product ถึงมือเราจริงๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีนะสำหรับตัวนี้และ Build Genius Form ก็เป็นตัวปิดนะฮะของ ซีรีส์ Kamen Rider Build สักทีนะครับถ้าเกิดไม่คิดถึงร่างยิบยิบย่อยๆของเขาเนาะซีรีส์ Build ก็ค่อนข้างจะครบแล้วนะและนี่นะฮะก็คือคลิปสรุปนะฮะ2ตัวนะว่าคุณจะโดนหรือไม่นะครับสำหรับ SH Figuarts Kamen Rider ปริศนาทั้ง 2 ตัวนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็ช่วยกันนะครับกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม TOYSMON นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้สวัสดีครับ ซื้อหรือไม่ซื้อนะโอ้